สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและก็ชาวราศีกันทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่หมอจะใช้ไพ่เลอนมองในการอ่าน ความรักความสัมพันธ์ประจำช่วงเดือนเมษายนนะคะ ก่อนอื่นก่อนใดค่ะทุกคนคือจะบอกว่าพี่หมอจะไม่มีการแยกไพ่นะ เดี๋ยวจะใช้ทั้งสิบใบที่หยิบรอเนี่ยแหละในการอ่าน คนโสด คนมีคู่ และคนคุยนะคะอ่ะทั้งสิบใบของชาวลัคนาราศีกันในเดือนเมษาไพ่อะไรที่ปรากฏอยู่บ้างนะคะไพ่ใบแรกคือไพ่จดหมายตามมาชื่อไพ่มันจะแปลกนิดนึงเพราะว่ามันไม่ใช่ไพ่ทาโร่นะคะใบแรกก็คือ letter นะคะหรือว่าจดหมายไพ่พระจันทร์ไพ่หมีไพ่ดอกไม้ไพ่เคียวพระอาทิตย์มาทางพระจันทร์มาทางพระอาทิตย์มันต้องมีความหมายสินะไพ่ทางแยกนะคะหรือว่าไพ่ทางเลือกก็ได้อะแล้วก็ไพ่งูไพ่เด็กและไพ่แส้ <laughs> โอเคค่ะสำหรับความรักนะพี่หมอจะเริ่มที่คนโสดก่อน บอกเลยว่าเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่ชาวลัคนาราศีกันค่อนข้างมีเสน่ห์มีคนมาแอบชอบหรือบางทีเขาก็ไม่แอบอะเขาก็ตรงๆเลยหรือไม่ก็คนที่แอบชอบคุณอยู่เดือนนี้เขาจะแสดงออกมาว่าเขาเนี่ยสนใจในตัวคุณหรือว่าเขาจะมาเผยความรู้สึกอะไรบางอย่างให้คุณและที่สำคัญนะคะในเดือนเมษายนเนี่ยชาวลัคนาราศีกันเนี่ยอย่างที่พูดไปคือคุณมีเสน่ห์มากๆหมายความว่ายังไงหมายความว่าคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยมันปรากฏไพ่ทางเลือกนะคะมันไพ่ทางแยกขออภัยมันทำให้พี่หมอมองเห็นชัดๆเลยว่าคุณมีมากกว่าหนึ่งคนแน่ๆค่ะที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าถ้าพูดถึงคนที่จะเข้ามาเนี่ยมันไพ่เขาพอจะเห็นบุคลิกหรือว่าลักษณะของคนคนนั้นบ้างไหมนะคะก็ต้องบอกว่ามีนะค่อนข้างมีความน่าสนใจนะคะสิ่งที่พี่หมอเห็นเนี่ยก็คือเกณฑ์แรกก่อนเลยคือมีคนที่มีความมั่นคงทางฐานะหน้าที่การงานนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะโรแมนติกแต่ข้อเสียคือคนคนนี้พี่หมอมองว่าเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะอาจจะนะแปลว่าไม่ใช่ทุกคนเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวมันจะมีประเด็นนี้นอกจากคนคนนี้ก็ยังมองเห็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือมีความเป็นเด็กกว่าเข้ามาซึ่งคนคนนี้ก็จะให้ความรู้สึกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้ได้เช่นกันทีนี้กำลังจะบอกว่าทั้งสองคนที่ปรากฏอยู่ในไพ่นะคะหรืออาจจะมากกว่านี้ไปอีกก็ได้นะแต่ในยกตัวอย่างแบบคร่าวๆแค่สองคนทั้งสองคนที่ปรากฏอยู่ในไพ่มันจะไม่มีความแบบเจ้าชู้ไปทั้งสองคนขนาดนั้น คือในบางคนเนี่ย กันบางคนเนี่ยก็จะไปเจอกับอ่ะถ้าเป็นคนที่อบอุ่นก็จะอยู่ part แรกนะ อาจจะมีครอบครัวมาก่อนแล้ว แต่เขาไม่ได้เจ้าชู้ เขาแค่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว แล้วอีกคนนึงเนี่ย เฮ้ย เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เป็นเด็กกว่าอะไรกว่า หรือเป็นคนใหม่ๆเข้ามา ให้ความรู้สึกสดชื่นสดใส แต่เขาเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนค่อนข้างอ้อร้อ อะไรใดๆ แล้วเข้ามาไวด้วยนะ เข้ามาแบบหุนหันพลันแล่น เข้ามาแบบชัดเลยว่าฉันจะจีบเธอ ฉันต้องการเธอ ฉันแบบตาม โอ้โห ตามจีบแบบทุกวี่ทุกวัน คือคุณเจอลักษณะนั้น นั่นเลยทำให้ ชาวลัคนาราศีกันเนี่ย จะต้องมานั่งตัดสินใจว่าคุณจะไป ทางไหน จะเลือกใคร อะไรอย่างเงี้ย ระหว่างคนคนนี้กับคนคนนี้ คือคนหนึ่งทำไมถึงต้องรู้สึกว่าเราต้องเลือกใคร ทั้งๆที่ฟังดูแล้วเนี่ย หนูคงไม่ไปทางเวคนเจ้าชู้แน่ๆ พี่หมอจะบอกว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นค่ะ เพราะให้เขามองเห็นว่ามันจะมีคนคนหนึ่งอ่ะที่มีโอกาสว่าชาวลัคนาราศีกันอาจจะไปเลือกผิดเลือกพลาดด้วยเพราะ เขาแบบค่อนข้างแบบซื้อใจคุณ ทีนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่เข้ามาแล้วอยู่ใน part ของคนที่เด็กกว่าเนี่ย เขาจะเจ้าชู้เสมอไป เขาอาจจะไม่ใช่คนเจ้าชู้เลยก็ได้ แต่ว่าเขาเป็นคนที่หนึ่งอายุน้อยกว่า สองคุณเขาเข้ามารวดเร็วเนาะ เขาเข้ามาด้วยแบบความแบบหุนหันความเป็นเด็กอะไม่อยากเสียเวลา มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนว่า เอ๊ะ จะอะไรจะยังไงคุณกังวล ในขณะที่อีกคนนึงเนี่ย เข้ามาแบบนุ่มนวล มาแบบอ่อนโยน มาแบบ look ภายนอกดูเป็นผู้ใหญ่ ดูแบบพึ่งพาได้ support ได้ใดๆ แต่ เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว แต่ว่าไม่ได้เลิก เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางเลือกในเดือนนี้ นั่นหมายความว่า มันต้องเลือกอะค่ะ คุณต้องเลือกและต้องเลือกให้ดีด้วยนะ ต้องเลือกให้ดี ทีนี้เราจะดูยังไง จะบอกว่าช่วงเดือนนี้ ถ้าถ้าให้พูดอะไรก็คือ แนะนำดีกว่าค่ะ แนะนำว่ายังไม่จำเป็นหรือว่ายังไม่ต้องรีบร้อนในการที่จะตัดสินใจ เพราะไพ่ที่พี่หมอเห็นเนี่ย มองว่าถ้ารีบร้อนในการที่จะตัดสินใจมากเกินไป เปอร์เซ็นต์ที่จะตัดสินใจเลือกผิดมีสูงมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรรับมือในเดือนนี้ก็คือ คุณสามารถเปิดใจก่อนได้ค่ะ คุณเป็นคนโสดเนาะ คุณสามารถเปิดใจต้อนรับคนที่เข้ามาก่อนได้ แต่คุณควรพิจารณาแต่ละคนที่เข้ามาในเดือนนี้ให้ดีก่อน อืม ให้ดีก่อน เพราะ ถ้าเริ่มกันเลยในเดือนนี้ มองว่าความสัมพันธ์มันแค่เร่าร้อน พูดตรงๆ มันแค่แบบเป็นแม่เหล็กดูดกันแล้วมันแรง แต่มันจะกลายมาเป็นความสัมพันธ์ที่ดึงดูดกันทางกายภาพ มากกว่า ทางใจ มากกว่าการแบบใช้ความผูกพันใช้การเรียนรู้กันแบบระยะยาว เก็ตปะ <laughs> โอเคมา เพราะฉะนั้นเดือนเนี้ยถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหรือสองคนหรือสามคนหรือสี่คนเข้ามาก็ตามค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คุณอยู่ในจุดที่คุณเลือกได้นะ คุณเลือกได้ว่าคุณจะเอาตัวเองไปอยู่ตรงไหน และคุณจะเปิดใจให้ใครเข้ามา ใจเย็นๆนะไพ่เขาเน้นว่าใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทำความรู้จักกันไปไม่ให้รีบร้อนค่ะ ส่วนคนคุยที่ จะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็แล้วแต่ก็ตามนะคะ ในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นเป็นช่วงเดือนที่ มันดูแปรปรวนอะบางจังหวะเขาก็ take care ดูแลเอาใจใส่พูดคุยทำคะแนนดีเหลือเกิน แต่บางช่วงก็รู้สึกว่าเขาหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะพูดคล้ายๆกับ part คนโสดแล้วก็มองว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาได้มากกว่าหนึ่งคนนะ คือถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณจะคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถคุยพร้อมกันได้หลายคน คุณ keep คุยกับคนคนเดียวมาเป็นระยะเวลานานเนี่ย พี่หมอมองว่าเดือนนี้เดี๋ยวมันจะมีคนอีกคนหนึ่งเข้ามาให้คุณลังเล แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อคุณแบบเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เออ คุณแบบมี choice เยอะอยู่แล้ว ก็แน่นอนค่ะ เดือนนี้มันยังคลุมเครือ คุณอาจจะเจอกับคนที่ถูกใจ แต่พฤติกรรมของเขาอาจจะยังไม่ถูกใจ <laughs> หรือไม่ก็คนเนี้ย take care ดูแลทำคะแนนดี แต่ มันมี something อะที่คุณรู้สึกว่าเขายังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะพูดคล้ายๆกับ part คนโสด คุณอยู่ในจุดที่คุณยังเลือกได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่จำเป็น คือมันไม่จำเป็นกับการที่จะต้องรีบร้อนในการตัดสินใจอะไรค่ะ แล้วก็ เอ่อในกรณีที่คุณคุยคนเดียวนะ อันนี้พี่หมอก็ต้องพูดเผื่อ เพราะว่ามันขึ้นเรื่องทางเลือกใช่ไหมคะ นั่นมันนั่นมันสามารถแปลได้ว่า ถ้าคุณเองเป็นคนที่แบบไม่สามารถคุยพร้อมกันกับใครได้หลาย ๆ คนจริง ๆ ต่อให้มีคนเข้ามาในเดือนนี้หนูก็คิดว่าหนูคงไม่คุยหรอก หนูจะคุยกับคนเนี้ยไปจนกว่ามันจะเคลียร์ นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่ามีความเป็นไปได้เช่นกันนะคะ ว่าจะมีคนอื่น เข้ามาทางฝั่งเขาได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่า อย่า อย่ารีบร้อนที่จะตัดสินใจอะไรแล้วกันนะคะ แนะนำเหมือนเหมือนกับ part คนโสด คือค่อยๆดูไปค่ะ ค่อยๆคุย ค่อยๆพิจารณาไป ช่วงนี้เราอาจจะถูกใจคนนี้ แต่มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนในอนาคต มันอาจจะคนที่เข้ามาทำคะแนนในเดือนเนี้ยอาจจะทำคะแนนตีตื้นมาได้ดีกว่าก็ได้ ถ้าคุณเปิดใจนะคะ ก็เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆสั้นๆ คืออยากจะให้ดูไปก่อน อย่าเพิ่งปิดโอกาสตัวเองนั่นเองนะโอเค ทีนี้พอฟังมาทั้ง part คนโสดและคนคุยปุ๊บ คนมีคู่เริ่มเกาหัว เริ่มเครียด เริ่มอยู่ไม่ติดเก้าอี้แล้ว เฮ้ย จะมีคนเข้ามาเหรอ หรืออะไรยังไงก็คือ ก็ต้องพูดกันตรงๆค่ะว่าใช่ <laughs> ว่าใช่ แต่ว่าอยากจะให้ฟังก่อนนะ อ่ะ ลองฟังดูนะคะ สำหรับคนมีคู่ จริงๆแล้วเนี่ย พี่หมอมองว่าในเชิงความสัมพันธ์อะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีความผูกพันกัน แล้วก็ เดือนนี้จริงๆมีหลายช่วงเวลาในเดือนเลย ที่คุณจะได้ใช้เวลาร่วมกัน แล้วก็มี moment มี story มี memory ดีๆร่วมกันนะคะ แต่อย่างที่พูดค่ะ มันเป็นช่วงเดือนที่จะมีบุคคลที่สาม เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดปัญหา นะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดปัญหาได้ค่ะ ก็ อยากจะแนะนำว่า สิ่งที่คนมีคู่ควรระวังที่สุดในเดือนนี้มันไม่ใช่เรื่องการนอกใจ มันไม่ใช่เรื่องของการที่จะมีใครเข้ามา แต่มันเป็นเรื่องของอารมณ์ค่ะ ต่อให้มีเข้ามาจริงๆนะ ต่อให้มีเข้ามาจริงๆ แนะนำว่าคุณจะต้องใจเย็นๆ มีสติ แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ในการที่จะแก้ปัญหา คุณอยู่แบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เขาไม่ได้ถึงกับ พี่หมอก็ไม่ได้ถึงกับบอกว่าปล่อยไปเถอะ ไม่ใช่นะ มัน มันก็นะ มันจะใครจะปล่อยไปได้ใช่ไหมคะ มันทำไม่ได้หรอก แต่แค่จะสื่อว่าการใช้อารมณ์หรือว่าการใช้ เอ่อ ความใจร้อนแก้ปัญหาไม่ช่วยให้ปัญหาในเดือนนี้ดีขึ้น แต่ถ้าคุณใจเย็นๆเนี่ย ทุกอย่างมันจะคลี่คลายค่ะ แล้วมันจะจบลงแบบง่ายกว่าที่คุณคิดค่ะ ถามว่าทำไม คือพี่หมอมองว่า ถ้าเป็นกรณีที่ อ่ะ มีคนคนหนึ่งนะ ใครสักคนหนึ่งเข้ามาใน ใน ในคู่คุณ เข้ามาแทรกแซง ความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนอะไรเงี้ย ถ้าคุณไม่บุ่มบ่าม ไม่ใจร้อน ไม่อะไรใดๆเนี่ย ค่อยๆคุยกันนะคะ ค่อยๆคุย ค่อยๆเคลียร์กันเนี่ย มันจะช่วยให้ ปัญหาเนี่ยหายไป พูดง่ายๆคือไม่มีใครแทรกแซงได้นั่นเองแหละนะคะ ขอให้ค่อยๆคุยแล้วก็ให้ใจเย็นๆ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะ ว่ามันมีเกณฑ์นี้ ใดๆก็จะพูดก่อนนะ ว่า เวลาพูดเรื่องบุคคลที่สาม ก็พูดย้ำๆเสมอในทุกๆคลิปนะคะ ว่าไม่จำเป็นเสมอไปอีกนั่นแหละ ว่าจะต้องเป็นกิ๊ก เป็นชู้ เมียน้อย แฟนน้อย สามีน้อย อะไรใดๆ มันก็จะเข้ามาด้วยรูปแบบอื่นได้อะ เพื่อน เพื่อนเขาเพื่อนเรา นะคะ พ่อแม่เขาพ่อแม่เรา ครอบครัวเขาครอบครัวเรา เป็นได้หมดนะ เข้ามาเป็นปัญหาในลักษณะของบุคคลที่สามได้ทั้งสิ้น สิ่งสำคัญถึงได้บอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่ประเด็นนั้นเลย สิ่งสำคัญของคู่คุณเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ คนนั้นจะแทรกแซงเราสำเร็จไหม คนนั้นจะสร้างปัญหาจนคู่เรามันจะพังทลายลงไหม เออ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณสองคนเนี่ยจะใช้เหตุและผลแก้ปัญหาร่วมกันไปได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเขาไม่มีเหตุผลคุณมีก็พอแล้วค่ะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ค่อยๆแก้ไปได้ค่ะ แต่ถ้าท้ายที่สุด อันนี้ก็ต้องพูดนะ ถ้าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่าเขาปล่อยให้คุณแก้ปัญหาเพียงคนเดียว คู่ของคุณเนี่ยเขาปล่อยให้คุณแก้ปัญหาอยู่คนเดียว แต่เขาไม่ได้พยายามจะแก้ปัญหาอะไรเลย อันเนี้ยก็ไม่ได้บอกให้คุณไปทะเลาะกัน แต่อยากจะให้คุณลองตัดสินใจและชั่งใจดูว่าคุณจะเอายังไง ต่อ แค่นั้นเอง แต่ว่ายังไม่ได้ให้บอกว่าตัดสินใจแล้วปุ๊บเราก็ทำเลยนะ ตัดสินใจโดยใช้เหตุผลประกอบ แล้วลองเอาไอ้การตัดสินใจนั้นมาคุยกัน เชื่อเถอะมันจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณ ถ้าคุณไม่ใช้อารมณ์นะคะ หลายคนฟังเนี่ย บางคนคิดภาพไม่ออก คิดยังไงก็คิดไม่ออก มันจะเป็นไปได้ยังไงอะบุคคลที่สาม เป็นญาติเป็นเพื่อน ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ ทุกคน มันเป็นไปได้ค่ะ มันมีคนที่คิดอย่างนั้นจริงๆนะ บางทีพี่หมอเห็นคอมเมนต์อะแล้วก็รู้สึกแบบเข้าใจค่ะว่าใน YouTube หลายๆคนเหมือนมาระบายอะ <laughs> เรื่องความรักอะ พี่หมอเจอคอมเมนต์เชิงนั้นเยอะมากเลย แต่คือจะสื่อว่า อะ อย่างสง อย่างเมษายนมีเทศกาลสงกรานต์ยอดฮิตเลยที่มันจะเป็นปัญหาในความสัมพันธ์อะ โดยเฉพาะเด็กๆน้องๆวัยรุ่นเพิ่งรักกัน เพิ่งคบหา เพิ่งมีความรัก นะ ยังไม่ได้มีประสบการณ์เท่าไหร่ ฉันก็อยากไปเล่นกับเพื่อนฉัน เธอก็ไปเล่นกับเพื่อนเธอสิ ฉันจะไปกับเพื่อนฉันไอเราก็ไม่ฉันอยากไปกับเธอ ตีกันละ ปัญหามาจากอะไร ปัญหาก็มาจาก อาจจะบอกว่ามาจากไอตัวคนของเราเนี่ยแหละ ถ้าคนของเรามันไม่อยากไปกับเพื่อนอ่ะ มันจะเป็นปัญหาไหม มันก็ใช่ค่ะ จะเถียงก็ไม่ออกนะ มันก็ใช่ค่ะ แต่ถ้าคนรอบตัวของเขาของเรา เขามีจิตสำนึก เขารู้ เฮ้ย ตอนเนี้ย มีปัญหาแล้วว่ะ เฮ้ย มันมีปัญหากับแฟนมันว่ะ เราไม่ควรไปแทรกแซงว่ะ ใดๆ นั่นแหละแปลว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนเขาหยุดแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวเจ้าตัวเขาก็จะหยุด หรือต่อให้เขาอยากไป มันก็เข้าพาร์ทที่พี่หมอบอก เราต้องมาคิดละ เฮ้ย อันนี้คุณแก้ปัญหาอยู่ฝ่ายเดียว ทั้งๆที่เพื่อนเขาไม่ได้ชวนเลย แต่ถ้าเพื่อนเขาเป็นฝ่ายชวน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  ตื้อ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  ตื้อแบบไม่มีมารยาทอ่ะ เออ นะ วัยรุ่น ยังอยากให้ออกไปเที่ยวด้วยกัน เฮ้ย แฟนไว้ที่หลัง อยู่ด้วยกันทุกวัน เทศกาลนานๆทีนะ มันเป็นคำพูดแบบเบสิก ทุกคนเคยเจอ อันนั้นก็อยู่ที่คนกลางก่อนส่วนหนึ่ง แต่ถ้าคนกลางพยายามช่วยเราแก้ปัญหาละ เฮ้ย เธอ ฉันไปวันเดียวนะ เดี๋ยวอีกที่เหลือฉันอยู่กับเธอทุกวัน ฉันไปกับเธอทุกวันเลย สมมุตินะคะ นั่นแปลว่าเขาพยายามละ เขาก็ไม่อยากเสียเพื่อนเนาะ คุณต้องทำความเข้าใจก่อนนะ เขาคบกันมาก่อนนะคะ คุณ คุณก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า แฟนเนี่ยมันมักจะมาทีหลังเพื่อนเสมอ อันยิ่งถ้าเขาเป็นผู้ชายอะ เราต้องทำความเข้าใจเยอะๆ อาจจะรู้สึกไม่แฟร์ แต่มันเป็นวิธีที่จะประคองความสัมพันธ์ของเดือนนี้ไปได้ อันนี้มันเป็นแค่เรื่องที่ยกตัวอย่างด้วยนะ ไม่ใช่ทุกเรื่อง แล้วไม่ใช่ทุกคนจะเจอเรื่องนี้ก็ต้องไปดูว่าปัญหา ที่มันจะมีบุคคลที่สามแบกเข้ามาเนี่ยมันมาด้วยเรื่องบางคนมาด้วยเรื่องเงินไม่เกี่ยวกับเรื่องเทศกงเทศกาลเลยเลย พ่อแม่ครอบครัวเพื่อนฝูงมีปัญหามาหยิบมายืมเงินไอเราก็แต่งงานมีลูกมีภาระมีอะไรต้องรับผิดชอบร่วมกันเฮ้ยทำไมเอาเงินไปช่วยเหลือกันไม่ปรึกษาเลยโกรธ เนี่ยถ้าคุณใช้อารมณ์คุณตีกันเลยแต่คุณลองใจเย็นๆอ้าวเหรอ แล้วเขาว่ายังไงอ่ะเขาจะอะไรยังไงเมื่อไหร่แล้วเธอได้คิดไหมว่าถ้าเกิดว่าเออเขาไม่สามารถจะเอาเงินมาคืนเธอได้เธอจะยังไงอ่ะเราลองฟังเขาก่อนเขาเห็นยังไงเขาคิดยังไงเขาคิดหรือเปล่า สุดท้ายจะคิดหรือไม่คิดมาช่วยกันหาทางออกเนี่ยค่ะมันก็จะผ่านปัญหาไปได้ นะคะ สำหรับคนมีคู่ก็ประมาณนี้คือมันไม่ได้แย่หรอกมันเป็นเดือนที่จะบอกว่าไงเหมือนมันเป็นช่วงที่ต้องแบบ อาจจะมีบททดสอบบางอย่างเข้ามา challenge ในเรื่องของอารมณ์และความมั่นคง คุณก็แค่ต้องโชว์ให้เขาเห็นแล้วว่าฉันน่ะมั่นคงต่อเธออารมณ์ฉันนิ่งพอปัญหาอะไรก็มามาช่วยกันแก้นะคะประมาณนี้ค่ะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูสุขภาพกันนะคะของชาวลัคนาราศีกันนะไพ่ที่ได้ มีไพ่อะไรบ้างนะคะ สมอเรือ หนังสือไพ่ปลาไพ่ผู้หญิงและไพ่ กุญแจนะคะ สำหรับสุขภาพนะคะก็อันดับแรก มีปัญหาในเรื่องของความเครียดสะสม หรือว่าความเหนื่อยล้าจากการทำงานในชีวิตประจำวันของคุณนะคะกิจวัตรประจำวันต่างๆเนี่ยทำให้เกิดความเครียดความเหนื่อยล้านะคะมันก็เลยขาดการดูแลตัวเองพักผ่อนน้อยนอนน้อย อะไรอย่างเงี้ยหลับไม่เต็มอิ่มกินไม่พอได้หมดอ่ะเราไม่ค่อยดูแลออกกำลังกายไม่ออกกำลังกายก็ไม่ออกอะไรเงี้ยก็เป็นปัญหา ได้นะคะหลักๆเลยคือมันเริ่มมาจากเรื่องพวกนี้ก่อนแล้วก็ ในส่วนของโรค อืม จริงๆแล้วเนี่ยมองว่าในแง่ของปัญหาสุขภาพเดือนนี้ พี่หมอไม่เห็น ไม่เห็นพวกโรคขนาดนั้นอะหลักๆน่าจะเป็นเรื่องเครียดเลยค่ะ เรื่องเดียวเลย เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเดือนนี้ก็อยากจะให้หาเวลาในการผ่อนคลายหากิจกรรม แอคทิวิตี้ที่รู้สึกว่าทำแล้วมันสบายใจเนาะก็ไปอยู่กับมันให้เยอะนะคะอาจจะเตือนคุณผู้หญิงสักหน่อยแล้วกันนะคะว่าอยากจะให้ระมัดระวังโรคที่มันก็ตามมาจากความเครียดอีกนั่นแหละโดยส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับพวกฮอร์โมนหรือไม่ก็ ระบบเลือดระบบน้ำเลือดน้ำหนองในร่างกายนะคะก็ อยากให้ไประวังอะไรตรงนั้นเพิ่มแล้วกันสำหรับผู้หญิงแต่ว่าคิดว่า ถ้าเป็นกายอะร่างกายอะพวก ร่างกายมันยังโอเคอยู่ค่ะแต่เรื่องจิตเรื่องใจเรื่องความเครียดความวิตกกังวลใดๆข้างในเนี่ยไม่ค่อย work นะคะก็แนะนำว่า ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพจิต เรื่องความคิด ลดความเครียด ผ่อนคลายตัวเอง หากิจกรรมสนุกๆ ทำอะไรแนวเนี้ย ช่วยได้แล้วค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์สุขภาพของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนเมษายนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบนะบอกพี่หมอเอาไพ่ทาโรต์มาอ่านเหมือนเดิมเหอะ หนูรู้สึกว่าพลังงานของเรื่องน้ำมองมันแปลกๆอะไรใดๆ ถ้าไม่ชินกันนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ เดี๋ยวพี่หมอลองเก็บสถิติเก็บข้อมูลอะไรใดๆก่อน แล้วก็จะค่อยๆปรับคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ ก็อย่างที่พูดแหละค่ะว่าอยากจะหยิบเขามาใช้ในช่องมากขึ้น ช่วงนี้ enjoy กับการอ่านเลอโนมองนั่นเองนะคะ ใดๆก็ประมาณนี้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ใดๆนะคะ ขอบพระคุณทุกคน เอาไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ